หมอพัทธ์ดูดวงสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชาวราศีมีนกันนะคะในรอบของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ราศีมีนในศาสตร์ของไพ่นาคราชก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นยังไงหมอพัทธ์จะเปิดด้วยศาสตร์ของไพ่นาคราชนะคะ สวยแม่นขลังค่ะ ในเรื่องเริ่มเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ การงานชาวราศีมีนนะคะ จะได้ไพ่นาคคู่บารมีค่ะ นาคแห่งความสมบูรณ์เนาะ แล้วก็นาคสะดุ้งนะคะ สำหรับช่วงเดือนนี้ใครที่รอคอยเรื่องงานนะคะ รองานรอสัมภาษณ์ รอเรียกไปทำงานนะ เดือนนี้คุณจะได้งานอย่างที่มุ่งหมายตั้งใจไว้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากเดิมๆนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นใหม่ขึ้นนะคะ ชีวิตค่อนข้าง มีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะ ราบรื่นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่มันเข้ามาถือว่าเป็นบททดสอบในชีวิตคุณนะคะ มันจะผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณเองทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับใครที่มีเรื่อง เอกสารเซ็นสัญญานะคะ ระหว่างคู่ค้าคู่สัญญา ในรอบเดือนนี้ก็จะได้รับการตอบรับ เป็นที่น่าพอใจพอสมควรนะคะ การติดต่อระหว่างประเทศการนำเข้าส่งออกก็ให้ผลกำไรดี พืชผลการค้าขายเกษตรกรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จค่ะ การเงินชาวราศีมีนนะคะ จับด้วยไพ่นาคจำแรงค่ะ นาคราชา แล้วก็นาคถวายดวงแก้วนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เตือนชาวราศีมีนนิดนึงว่าอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะ หรือให้ใครหยิบยืมเงินนะ คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินก้อนใหญ่จากการให้คนอื่นยืมแล้วคุณจะไม่ได้คืนนะคะ และอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะสำหรับใครที่ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะ มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภได้เงินก้อนโตเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ จะมีคนนำสิ่งดีๆนำความสำเร็จมาให้คุณด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ความรักชาวราศีมีนนะคะ จับได้ไพ่นาคสหายค่ะ นาคปลกนะคะ แล้วก็นาคโศกาเนาะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีเพื่อนเก่าๆติดต่อเข้ามาสานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ เข้ามาผูกมิตรสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกปวดหัวว่าวุ่นใจนิดนึงนะสำหรับคนโสดนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้อยู่กันแบบเข้าอกเข้าใจอยู่กันแบบเพื่อนที่ทัศนคติเหมือนเหมือนกันเข้าไว้นะคะ บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจบ้างปวดหัวบ้าง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สุขภาพชาวราศีมีนค่ะ จับได้ไพ่นาคมุนีนะคะ แล้วก็นาคผจญครุฑเนาะ สำหรับช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีมีนต้องระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคปอดบวมเรื้อรังด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย สำหรับบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ต้องผ่าตัดใหญ่ด้วยสำหรับช่วงนี้นะคะ หมั่นดูแลรักษาสุขภาพหรือว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีบ่อยๆนะคะ เพื่อตรวจเช็คร่างกาย แล้วก็ให้ทันต่อโรคที่เราไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ